วิธีในการนมัสการพระเจ้าสำคัญไหม โดย เมลาไลน์ ทูนี่ ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก วาย เอ็ม ไอ เมื่อสองสามปีที่ผ่านมา เพื่อนร่วมงานชวนฉันและเพื่อนๆให้ไปนมัสการที่โบสถ์แอฟริกัน เมื่อเริ่มนมัสการ ฉันก็นั่งลงและคาดหวังว่ามันจะต้องเป็นการนมัสการสุดซึ้งเหมือนอย่างโบสถ์ในออสเตรเลียที่ฉันเติบโตมาแน่ๆ แต่พระเจ้าลูกคิดผิด เมื่อวงนมัสการเล่นท่อนแรกเท่านั้นแหละ ที่ประชุมต่างก็พากันยืนขึ้นและตบมืออย่างสนุกสนานทั่วทั้งโบสถ์ ผู้คนต่างค่อยๆลุกขึ้นยืนและเริ่มเต้น บางคนถึงกับเล่นแทมโพลีนไปเต้นไปตามจังหวะเพลงนมัสการ มันเป็นภาพที่มหัศจรรย์มาก ฉันรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับพละกำลังและความสนุกสนานที่โบสถ์แห่งนี้มีให้กับพระเจ้า แต่อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่แนวของฉันแน่ๆถึงแม้ฉันจะไม่รู้สึกถูกกดดันให้ต้องชูมือขึ้น แต่ฉันก็นึกภาพตัวเองกระโดดโลดเต้นนมัสการพระเจ้าไม่ออกเหมือนกัน มันดูจะไม่ใช่อะไรที่คนเงียบๆและขี้อายอย่างฉันจะทำเลย อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ฉันย้ายเมืองและย้ายเข้าโบสถ์ใหม่ ฉันก็พบว่าตัวเองชูมือขึ้นตบมือและเต้นนมัสการพระเจ้า การกระทำเหล่านี้ทำให้ตัวฉันเองแปลกใจ ทั้งที่ก่อนหน้านั้น ฉันไม่สามารถจินตนาการภาพตัวเองชูมือนมัสการพระเจ้าได้เลยอาจเป็นเพราะฉันย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองใหม่ โบสถ์ใหม่ ในขณะที่สามีของฉันออกไปทำงานต่างรัฐ ฉันก็ไม่รู้จักใครเลยนอกจากพระเจ้า ดังนั้นฉันจึงติดสนิทกับพระองค์มากๆ และก็รู้สึกดีจริงๆที่จะชูมือสรรเสริญพระเจ้า ฉันรู้สึกถึงอิสระอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เพราะได้ค้นพบที่ที่ตัวเองจะสามารถแสดงออกว่ารักพระองค์มากแค่ไหนผ่านทางท่าทางของฉันได้แล้ว จากประสบการณ์นี้เองทำให้ฉันสงสัยขึ้นมาว่าวิธีในการนมัสการพระเจ้าสำคัญไหมนะ คนที่นั่งนมัสการข้างฉันไม่ได้รักพระเจ้าจริง แค่เพราะเขาไม่ร้องเพลงหรือชูมือนมัสการพระเจ้าหรอ เราทุกคนควรจะนมัสการด้วยวิธีเดียวกัน แม้ว่าจะมีบางอย่างที่ไม่อยากทำจริงๆนะหรอ ในที่สุดฉันก็ได้คำตอบ และนี่คือความจริงสี่ข้อที่ฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับการนมัสการ หนึ่ง การนมัสการนั้นเริ่มที่ใจ บางครั้งคริสเตียนก็มัวแต่ถกเถียงกันเรื่องการชูมือนมัสการ ทั้งที่สิ่งสำคัญซึ่งควรจะพึงระลึกเสมอก็คือ การนมัสการเริ่มต้นจากความปรารถนาที่อยากจะสรรเสริญและถวายเกียรติแด่พระเจ้า และนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดของการนมัสการ คือทัศนคติในใจ สิ่งที่เปลี่ยนประสบการณ์การนมัสการของฉันคือ การที่เปลี่ยนจิตใจของฉันใหม่ เมื่อก่อนฉันมองว่าการนมัสการในโบสถ์เป็นเพียงการร้องเพลงและความสนุกสนาน เพราะตัวเองไม่เคยมีประสบการณ์ที่ลึกซึ้งกับพระเจ้าเลย จนกระทั่งปีที่แล้ว ฉันมีอาการซึมเศร้าและตกอยู่ในภาวะหมดไฟจากการทำงาน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ฉันก็เริ่มชูมือและกระโดดโลดเต้นเวลานมัสการพระเจ้า และเมื่อทำแบบนั้น ฉันก็รู้สึกว่าความเศร้าและความกังวลต่างๆได้ถูกยกออกไป เหมือนกับว่าทุกครั้งที่ชูมือขึ้น ฉันกำลังหยิบมอบปัญหาทั้งหลายให้พระเจ้ารับไปดูแล และนี่เป็นวิธีแสดงออกถึงความรักที่ฉันมีต่อพระเจ้า เราอาจมีวิธีสรรเสริญและแสดงความรักในแบบที่แตกต่างกัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่ออยู่ต่อหน้าพระเจ้าในการนมัสการพระองค์ก็คือ ทัศนคติในจิตใจ สอง การนมัสการเป็นมากกว่าแค่การร้องเพลงและชูมือ ถึงแม้ว่าการร้องเพลงจะเป็นส่วนหลักๆในการนมัสการ แต่ใจความสำคัญของการนมัสการก็คือการถวายเกียรติแด่พระเจ้า กษัตริย์ดาวิดเขียนในสดุดีบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ หนึ่งถึงสอง ไว้ว่า บรรดาบุตรของพระเจ้าเอ๋ย จงถวายแด่พระยาเวห์เถิด จงถวายพระเกียรติและพระกำลังแด่พระยาเวห์ จงถวายพระเกียรติซึ่งควรแก่พระนามของพระองค์แด่พระยาเวห์ จงนมัสการพระยาเวห์ผู้ทรงงดงามในความบริสุทธิ์ การนมัสการเป็นการแสดงออกถึงความเคารพและการถวายเกียรติแด่พระเจ้า คำว่านมัสการในพันธสัญญาเดิม ใช้คำในภาษาฮีบรูว่า ชาคา ซึ่งหมายความว่าก้มกราบหรือหมอบลง และในพันธสัญญาใหม่ ใช้คำในภาษากรีกว่า proskuneo ซึ่งหมายความว่าแสดงความเคารพ สำหรับฉันแล้ว การแสดงความเคารพต่อพระเจ้า สามารถแสดงออกได้ด้วยการร้องเพลง ตบมือ หรือชูมือขึ้นต่อพระองค์ รวมไปถึงการคุกเข่า อธิษฐานเบาๆกับตัวเอง หรือแม้แต่ก้มศีรษะลงด้วยความเคารพ โรมบทที่ สิบสอง ข้อหนึ่ง ได้บอกพวกเราให้ ถวายตัวของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิต และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่าน พระคัมภีร์ข้อนี้หนุนใจให้ฉันมองว่าการนมัสการไม่ใช่เพียงการกระทำที่แสดงออกด้วยท่าทางภายนอกเท่านั้น แต่หมายถึงรวมการใช้ชีวิตทั้งชีวิตของเราด้วย พระธรรมข้อนี้หนุนใจให้ฉันมองว่าการนมัสการไม่ใช่เพียงการกระทำที่แสดงออกด้วยท่าทางภายนอกเท่านั้น แต่หมายรวมถึงการใช้ชีวิตทั้งชีวิตของเราด้วย สาม การนมัสการไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเรา ฉันเป็นคนชอบชูมือตอนนมัสการก็จริง แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าจะรู้สึกอยากชูมือทุกๆครั้งที่นมัสการ บางครั้งฉันก็รู้สึกเหนื่อย หรือบางครั้งก็รู้สึกว่ามีปัญหามากมายทับถมอยู่ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าการนมัสการจะสามารถปลดปล่อยความรู้สึกที่หนักหน่วง และกลายเป็นประสบการณ์ทางความรู้สึกที่ดีได้ แต่จุดประสงค์หลักของการนมัสการก็คือ การดึงเราเข้าหาพระพักตร์พระเจ้าด้วยใจถ่อม และการขอบพระคุณพระองค์ แม้ว่าในใจของเราจะรู้สึกไม่อยากนมัสการ แต่เมื่อเราเลือกที่จะนมัสการ เราก็กำลังถวายเกียรติแด่พระเจ้า และแสดงออกให้พระองค์เห็นว่า เราเชื่อและวางใจในพระองค์มากกว่าความรู้สึกนึกคิดของเรา สี่ การนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง พระเยซูตรัสในยอห์นบทที่สี่ข้อยี่สิบสี่ว่า พระเจ้าปรารถนาให้คนที่นมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริง แปลได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ พระองค์อยากให้เราทุกคนที่นมัสการพระองค์ ได้รับการเติมเต็มจิตใจด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ความรัก สันติสุข และความชื่นชมยินดีที่มาจากพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงนมัสการร่วมสมัยอย่างสนุกสนาน หรือการร้องเพลงฮิมอย่างเงียบสงบ และพระเจ้าก็อยากให้เราทั้งหลายเดินตามความจริงที่พระเยซูได้สั่งสอนบนโลกนี้ด้วยว่า พระเจ้าเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อหก เราทั้งหลายไม่ได้เป็นไทผ่านการเฉลิมฉลองในการนมัสการ แต่เราเป็นไทโดยความจริงที่ว่า พระเยซูได้ทรงไถ่เราทั้งหลาย ยอห์นบทที่แปดข้อสามสิบหก ฉันได้เรียนรู้ว่าการร้องเพลง ชูมือ และตบมือในขณะนมัสการพระเจ้า หรือการยืนนิ่งๆและร้องเพลงฮิมอย่างสงบ ไม่ได้ทำให้เราดูโฮลี่ หรือรักพระเจ้ามากกว่าพี่น้องคริสเตียนคนอื่นๆเลย ทุกคนมีวิธีการแสดงออกถึงการถวายเกียรติแด่พระเจ้าในรูปแบบที่แตกต่างกัน และพระเจ้าก็ได้รับเกียรติไม่ว่าในรูปแบบใด ดังนั้นในการนมัสการอาทิตย์หน้า ถ้าคุณเห็นพี่น้องของคุณชูมือขึ้น และร้องเพลงออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจ แต่คุณไม่รู้สึกอินเหมือนเขา จงรู้ไว้ว่าพระเจ้าทรงมองดูที่หัวใจของคุณที่กำลังนมัสการ และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด